มนต์รักอสูรตอนที่70ในช่วงหลายวันต่อจากนั้น ลั่วจินซาง มักจะแอบมาเยี่ยมจี้อินเหอที่เรือนน้อยกลางทะเลสาบตอนพระอาทิตย์ขึ้นเสมอๆแรกๆลั่วจินซางยังคิดว่าตัวเองมีความสามารถสูงส่งแต่ผ่านไประยะหนึ่งนางก็ตระหนักว่าทุกครั้งที่นางมาฉางอี้มักจะปลีกตัวออกไปทำให้พวกนางมีโอกาสพูดคุยกันตามลำพังลั่วจินซางถึงได้ยอมรับว่าฉางอี้เป็นฝ่ายยอมอนุญาตให้นางทำเช่นนี้ลั่วจินซางไม่เข้าใจนางถามจี้อินเหอว่าอินเหอท่านว่าปีศาจเงือกทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไรเขาอยากให้ท่านหายหรือไม่อยากให้หายกันแน่ จี้อินเหอซึ่งกำลังนอนพิงหัวเตียงยิ้มกว้างเจ้าคิดว่าอย่างไรล่ะปีศาจเงือกตนนี้ตอนที่ยังไม่ได้ช่วยท่านออกมาทุกครั้งที่ข้าพูดถึงท่านเขามักจะชักสีหน้าเสมอดูน่ากลัวมากเหมือนมีความแค้นใหญ่หลวงกับท่านอย่างนั้นละข้าเคยคิดเสียด้วยซ้ำเลยว่าเขาช่วยท่านออกมาเพื่อจะฆ่าท่านด้วยมือตัวเองแต่ตอนนี้ดูแล้วไม่ใช่เลยสักนิดลั่วจินซางลูบคางข้ารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขายังทรมานท่านเสียเป็นเรื่องเป็นราวแต่หลังจากท่านพยายามฆ่าตัวตายเรื่องก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดซะแล้ว จี้อินเหอยังคงยิ้มทำไมถึงไม่ง่ายล่ะเขาทำแบบนี้เหมือนขังนักโทษเสียที่ไหนที่มันซ่อนสาวงามไว้ในหอห้องชัดๆท่านสุขภาพไม่ดีแบบนี้ เขาขังท่านเอาไว้ก็เท่ากับปกป้องท่านถ้าตาล้นก็หมิงทำแบบนี้กับข้าบ้างข้าต้องดีใจมากแน่ๆจี้อินเหอส่ายหน้าในใจอดคิดไม่ได้ว่านางมีความแค้นกับเขาฉางอี้ยังปฏิบัติต่อนางเช่นนี้ถ้านางบอกความจริงให้เขารู้และปฏิบัติต่อเขาด้วยความจริงใจหากวันไหนนางตายไปด้วยนิสัยของปีศาจเงือกสงครามยังจะดำเนินต่อไปได้อีกหรือ แล้วใครจะรับผิดชอบคนในบ้านแตกสาแหรกขาดรวมทั้งเหล่าผู้บัญชาการปีศาจและปีศาจนี้มาขอพึ่งพาเขาเหล่านั้นล่ะเขาเป็นราชาแห่งแดนเหนือแล้วไม่ใช่ปีศาจเงือกที่คนใกล้ตายอย่างนางจะครอบครองเอาไว้ได้คนเดียว2 วันหลังจากนั้นลั่วจินซางซึ่งรู้ว่าฉางอี้ยอมให้นางมาพบจี้เธอก็ได้คืบจะเอาศอกฉวยโอกาสพาชิงจีมาด้วยจี้อินเหอมองพญาวิหกขนเขียวกับลั่วจินซางพูดคุยกันไม่อยู่ชั่วขณะหนึ่งที่นางรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นแค่หญิงสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่แต่งงานแล้วและกำลังพูดคุยกับพี่สาวน้องสาวอยู่ในบ้านเท่านั้น เพียงแต่หัวข้อสนทนาซึ่งหนีไม่พ้นความวุ่นวายในโลกวัฏฏะภายนอกยังคงเตือนจี้อินเหอตระหนักถึงฐานะของตัวเองอยู่เสมอ นางชอบชิงจีมากนิสัยเชื่อมั่นเปิดเผยทำอะไรตามใจตัวเองบ่งบอกถึงจิตใจและพลังอันแข็งแกร่งซึ่งมีแต่ผู้ที่มีอำนาจกุมชะตาชีวิตของตัวเองเท่านั้นถึงจะมีได้ นางถูกคนที่รักขังไว้ในค่ายกลสิบทิศพอออกมากลับได้รู้ว่าคนผู้นั้นตายไปแล้วแต่นางไม่ได้เคียดแค้นไม่ได้ชิงชังซ้ำยังยอมรับอย่างเปิดเผยยอมรับว่าตัวเองเคยรักยอมรับว่าตัวเองไม่ได้ครอบครอง ทุกครั้งที่ลั่วจินซางพูดถึงหนิงรั่วชูด้วยความโกรธแค้นแทนชิงจีนนางมักจะโบกมือและพูดว่าตัวเองเป็นฝ่ายมองคนผิดถึงได้ถูกทำร้ายเรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ถือว่าแล้วกันไปจี้อินเหอชื่นชมชิงจีมากมีลั่วจินซางกับชิงจีอยู่ชีวิตของจี้อินเหอก็มีความสุขขึ้นมากแต่นานวันเข้านางก็ยิ่งเกียจคร้านผ่านไปแค่2 วันนางก็ไม่อยากแม้แต่จะลงจากเตียงบางครั้งฟังลั่วจินซางกับชิงจีพูดคุยกันฟังไปนางก็เริ่มใจลอยจี้เหอถึงกับรู้สึกว่าต่อให้ฉางอี้ปล่อยนางไปตอนนี้นางก็คงไปได้ไม่ไกลนักนับวันนางยิ่งรู้สึกว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆเวลาที่นางนอนในแต่ละวันก็นานขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมาฉางอี้มักจะเฝ้าอยู่ข้างเตียงของนางเสมอ เขาไม่ทำงานไม่อ่านหนังสือกลับเอามาแต่มองนางอยู่เฉยๆเท่านั้นจนกระทั่งนางลืมตาขึ้นฉางอี้ถึงได้เบนสายตาไปทางเอินจี้อินเหอหยอกเย้าเขาเจ้ากลัวข้าจะไม่ลืมตางั้นหรือมุมปากของฉางอี้กระตุกอย่างไม่อาจควบคุมได้จากนั้นเขาก็ยกชามยาวางไว้ด้านข้างมาส่งให้นางพร้อมกับเอ่ยว่า ดื่มยาซะจี้อินเหอดมกลิ่นยาน้ำมันก็ขมขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อดขมวดคิ้วไม่ได้กลางวันดื่มกลางคืนก็ดื่มแต่ไม่เห็นจะดีขึ้นสักนิดฉางอี้ถ้าเจ้ายังใจดีต่อข้าอยู่บ้างก็ควรเตรียมโลงให้ข้าได้แล้วฉางอี้ซึ่งถือชามยาไว้ในมือยังคงมองนางนิ่งๆสุดท้ายจี้เหอเป็นฝ่ายทนไม่ได้นางถอนใจคำหนึ่งเจ้าปลาหางใหญ่เจ้านี่มันดื้อจริงๆนางรับยาไปดื่มรวดเดียวหมดจากนั้นก็ไม่ได้คืนชามให้เขาแต่ก้มลงมองกากยาในชามแทนเจ้าว่าจะมีวันที่ข้าได้สมหวังดื่มยาแล้วก็ตายไปเลยหรือเปล่าจิอินเหอแค่คิดจะพูดเล่นคิดไปถึงเลยว่าพอเงยหน้าขึ้นกลับเห็นสีหน้านิ่งงันของฉางอี้ราวกับว่าจู่ๆมีใครสกัดชีพจรหัวใจของเขาเอาไว้ทำให้หัวใจของเขาถูกนางตีจนเจ็บปวดเหลือเกินจี้อินเหอไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นสีหน้าเช่นนี้บนใบหน้าของฉางอี้ในตอนนี้ข้าพูดเล่นนะมุมปากแข็งเกร็งของจี้อินเหอยกขึ้นเล็กน้อยมีชีวิตอยู่ข้าถึงเจ็บปวดที่สุดเจ้าไม่ทางปล่อยให้ข้าตายง่ายๆแน่ฉางอี้ดึงชามไปจากมือของจี้อินเหอ เขาลุกขึ้นยืนและหันหลังให้โดยไม่มองนางสักนิดเส้นผมสีเงินยาวปัดผ่านปลายนิ้วของนางแผ่นหลังดูไม่แข็งกร้าวเหมือนยามปกติจี้อินเหอแข็งใจไม่ไหวนางก้มหน้าลงแล้วรีบเปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่น วันนี้ข้าได้ยินนางหนูจินซางบอกว่าราชสำนักเรียกหลินเฮ่าชิงเข้าเมืองหลวงแล้วจากนั้นก็ถามต่อว่าราชสำนักแดนเหนือทำศึกกันมาหลายปีถึงระหว่างนั้นที่จะมีการร่วมมือกับดินแดนทั้งสี่ของผู้บัญชาการปีศาจแต่นี้เป็นครั้งแรกที่เรียกหลินเฮ่าชิงไปเมืองหลวงพวกเขากำลังวางแผนอะไรกันแน่ปกติฉางอี้มักจะตอบนางว่าไม่เกี่ยวกับเจ้าแต่วันนี้ดูเหมือนฉางอี้เองก็อยากเปลี่ยนเรื่องพวกเขาจึงเดินตรงฉากกั้นพลางพูดว่าวางแผนอะไรก็ไม่สำคัญทั้งนั้นราชสำนักและจวนราชครูไม่อาจครองใจราษฎรหลินเฮ่าชิงเองก็ช่วยพวกเขาไม่ได้ในที่สุดเมื่อเดินไปถึงฉากกั้นฉางอี้ก็หันกลับมาสบตากับนางจี้อินเหอส่งยิ้มไปให้เขาท่านไปทำงานเถอะข้าจะนอนต่ออีกสักหน่อยพูดจบนางก็เอนกายลงนอนพลางดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างขวางกั้นสายตาของฉางอี้เอาไว้นางหลับตาลงในใจอดนึกยินดีไม่ได้ยังดีดียังดียังดียังดีดียังดียังดี ยังดีดีไม่ใช่ดิยังดียังดีที่นางกับฉางอี้ไม่ได้ผูกพันกันมากไปกว่านี้ไม่มีใครรู้ว่านางอยากอยู่กับเขาไปจนแก่เฒ่ามากแค่ไหนแต่นางไม่มีเวลาแล้วจี้อินเหอหลับตาลงนางรู้สึกว่าตัวเองเริ่มจะฝันอีกแล้ว หน้าต่างถูกเปิดแง้มไว้เล็กน้อยทำให้ลมพัดเข้ามากระทบกับม่านข้างเตียงเบาๆแม้อยู่ในความฝันแต่นางก็สัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นนี้ได้ร่างของสตรีชุดขาวนางนั้นเหมือนถูกลมหนาวดึงรั้งเอาไว้แต่ในสุดก็เดินมาหยุดอยู่ตรงข้างเตียงของนางสตรีชุดขาวยื่นมือออกมาจี้อินเหอไม่เข้าใจแต่อะไรบางอย่างกลับดลใจให้นางยื่นมือออกไปจี้อินเหอตระหนักดีว่าตนเองกำลังอยู่ในความฝันทั้งยังรู้ดีว่าการกระทำเช่นนี้ออกจะเสี่ยงอยู่บ้างแต่นางก็ยังทำนางมองสตรีตรงหน้ากุมมือของนางเอาไว้เวลาของเจ้าเหลือไม่มากแล้วข้าให้เจ้ายืมดวงตาเสียงของนางไม่เคยชัดเจนเช่นนี้มาก่อนเลยมือสตรีชุดขาวซึ่งแนบอยู่ฝ่ามือจี้อินเหอพลิกมาประสานนิ้วกับนิ้วของนางเสียงตึง ดังขึ้นเหมือนเสียงหัวใจหลุดออกมานอกอกร่างของจี้อินเหอสั่นสะท้านดวงตาทั้งคู่เบิกโพรงทันนั้นร่างของสตรีชุดขาวตรงหน้าก็เลือนหายไป เหลือเพียงแสงสีขาวสว่างจ้าราวกับแสงอาทิตย์ทำให้นางถึงกับตาพร่าไปชั่วขณะรอจนแสงสว่างเจิดจ้านั้นจางลงจี้อินเหอค่อยสังเกตเห็นว่าท่ามกลางแสงสีขาวนั้นมีเงาร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งและหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏขึ้นชายหนุ่มคนนั้นดูจากเงาแล้วนางไม่รู้จักแต่หญิงสาวกลับเป็นคนรู้จักดีนั่นไม่ใช่ผู้หญิงนางเห็นในฝันหรอกหรือพวกเขายืนหันหน้าเข้าหากันชายหนุ่มคนนั้นก็อยู่ในชุดสีขาวเช่นกัน เขากำลังเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวสายตาเต็มไปด้วยความรักใคร่บูชาภาพนั้นปรากฏขึ้นเพียงแวบเดียวเลือนหายไปอย่างรวดเร็วเพียงจี้อินเหอกระพริบตาตรงหน้าก็เหลือเพียงแสงสีขาวทั้งเงาร่างสตรีชุดขาวก็หายไปอย่างร่องรอยนี่คืออะไรหรืออดีตที่ข้ารำลึกถึงเสียงหญิงสาวดังขึ้นในสมองของจี้อินเหอ นางไม่ได้ปรากฏตัวแต่จี้อินเหอรู้ว่านี่คือเสียงของนางภาพเจ้าเห็นเป็นภาพที่ข้าเคยเห็นนับแต่นี้ไปดวงตาของข้าก็คือดวงตาของเจ้าจี้อินเหอตรึงงานให้ข้ายืมดวงตาทำไมและที่ท่านเป็นใครกันแน่ บอกชิงจีอีกฝ่ายไม่ตอบแต่กลับพูดต่อไปเรื่อยๆราชครูเป็นคนสังหารหนิงรั่วชูสิ้นเสียงของนางภาพอีกภาพหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้าจี้อินเหอเป็นภาพของราชครูแต่เป็นราชครูในวัยหนุ่ม ราชครูในวัยหนุ่มยืนอยู่ตรงหน้าชายหนุ่มอีกคนหนึ่งพวกเขากำลังพูดคุยกันพลางโบกมือไปมากระดาษที่วางอยู่ตรงหน้าคือภาพของค่ายกลสิบทิศหุบเขาบัญชาปีศาจไม่ต้องเดาจี้อินเหอก็รู้ว่าเป็นราชครูในอดีตกับหนิงรั่วชูป้าจงกำลังวางแผนให้หนิงรั่วชู ราชครูเป็นคนบอกให้หนิงรั่วชูสร้างค่ายกลสิบทิศอย่างนั้นหรือหนิงรั่วชูเหมือนกำลังสงสัยอะไรบางอย่างแต่ราชครูกลับพับกระดาษแผ่นนั้นเก็บแล้วหันกายเดินจากไปหนิงรั่วชูติดตามไปขอแผ่นภาพค่ายกลสิบทิศแผ่นนั้นกลับคืนมาจี้อินเหอเบิกตากว้างในความงุนงงพวกเขาไม่ใช่ศิษย์พี่ศิษย์น้องกันหรอกหรือทำไมหนิงรั่วซูยังตายเพราะสร้างค่ายกลสิบทิศอีกด้วย เขาหลอกหนิงลั่วซูสตรีชุดขาวเอ่ยเขาบอกหนิงลั่วชูว่าการสร้างค่ายกลสิบทิศต้องใช้พลังของผู้บัญชาการปีศาจระดับสูงแค่10คนเท่านั้นเขาบอกหนิงลั่วชูว่าค่ายกลสิบทิศจะไม่ทำให้พญาวิหกคนเขียวตายและจะไม่ทำให้หนิงลั่วชูตายด้วยเขาบอกหนิงลั่วชูว่าหลังจากสร้างค่ายกลสิบทิศแล้วหนิงลั่วชูสามารถเข้าไปในค่ายกลได้จี้อินเหอตรึงมองสองศิษย์พี่ศิษย์น้องในอดีตทันใดนั้นนางก็นึกถึงเรือนหลังน้อยที่พญาวิหกคนเกี่ยวสร้างขึ้นในค่ายกลสิบทิศกับเงาปีศาจในบึงน้ำนั่นคือความรักและความคับแค้นใจที่ยาวนานนับร้อยปีของชิงจีตอนนั้นจี้อินเหอกับฉางอี้ออกจากค่ายกลสิบทิศได้ก็เพราะจี้อินเหอปลอมตัวเป็นหนิงรั่วชูความรักความแค้นได้ฝังลึกอยู่ในใจของเงาปีศาจถึงได้สลายไปที่แท้ตอนนั้นหนิงรั่วชูไม่ได้หลอกชิงจีหรือเขาคิดจริงๆว่าตัวเองจะมาอยู่ชิงจีในค่ายกลสิบทิศได้แต่สุดท้ายเขากลับถูกราชครูหลอกเช่นกันหรือบอกชิงจีว่าราชครูเป็นคนฆ่าหนิงรั่วชูบอกให้นางไปแก้แค้นจี้เนื้อหันไปมองรอบๆแต่ไม่ว่าอย่างไรหาเงาร่างของสตรีชุดขาวไม่พบท่านเป็นใครล่ะรู้ได้อย่างไรไม่ต้องบอกเรื่องนี้ให้ข้ารู้ทำไมถึงทำเช่นนี้ข้าต้องการให้เขาตายใครหรือราชครูงั้นหรือท่านอยากชิงจีฆ่าเขาหรือนี่คือการชดใช้ความผิดของข้าสิ้นเสียงของนางจิ้นเหอตั้งท่าจะถามต่อแต่จู่ๆเสียงลมข้างหูกลับเงียบไปจากนั้นนางรู้สึกเจ็บแปรบตรงหน้าผาก แสงสีขาวจางหายไปพร้อมกับเสียงของสตรีชุดขาวตรงหน้าเหลือเพียงความมืดมิดผ่านไปเพียงครู่เดียวนางค่อยๆลืมตาขึ้น ภาพเห็นตรงหน้าคือใบหน้าที่กำลังขมวดคิ้วแน่นของหลวงจินคงหมิงครั้งหนึ่งเข็มเงินออกจากหน้าผากของนางพลางพูดว่าฟื้นแล้ว ระหว่างที่กล่าวคำพูดสองคำนี้คิ้วที่ขมวดนั้นค่อยคลายออกเล็กน้อยจากนั้นก็ลุกขึ้นและถอยไปด้านข้างจี้อินเหอถึงได้เห็นว่าฉางอี้ยืนอยู่ด้านหลังหลวงจินคงหมิงสีหน้าฉางอี้ทั้งซีดขาวทั้งแข็งกระด้างอย่างจี้อินเหอไม่เคยเห็นมาก่อน เขามองนางเหมือนยังตั้งสติไม่ได้จนกระทั่งจี้อินเหอลุกขึ้นนั่งดวงตาฉางอี้ถึงได้ฉายแววไหววูบดวงตาคู่นั้นดูราวกับบึงน้ำอันสงบนิ่งที่มีน้ำหยดลงไปจน ก่อให้เกิดระลอกคลื่นนับพันนับหมื่น จี้อินเหอเองก็ไม่เข้าใจข้าแค่นอนหลับไปเดี๋ยวเดียวพวกเจ้าเป็นอะไรไปหลวงจินคงหมิงเก็บเข็มเงินใส่ถุงพรางเคี่ยนเราะเสียงเย็นเดี๋ยวเดียวหรือเจ้านอนหลับไป2 วัน 2 คืนเต็มหลวงจินคงหมิงเหลือบมองฉางอี้แวบหนึ่งใครไม่รู้ว่าคงคิดว่าเจ้าตายเพราะยาของข้าไปแล้วคำพูดครึ่งแรกทำจี้อินเหอประหลาดใจมากอยู่ในฝันนางรู้สึกว่าเวลาผ่านไปไม่นานนักแต่จริงๆแล้วกลับหลับไปถึง2 วัน 2 คืนเต็มๆแต่พอได้ยินคำพูดครึ่งหลังหลวงจีนคงหมิงจี้เหอก็อดนึกขันไม่ได้รู้จากสีหน้าของฉางอี้เขาคงไม่ได้คิดเรื่องล้อเล่นที่นางพูดกับเขาก่อนหลับไปกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาหรอกนะ จี้อินเหอมองฉางอี้ยิ้มยิ้มทันใดนั้นนางเห็นเสื้อผ้าฉางอี้ขยับยังไม่ทันได้ตั้งตัวเขาก็ก้าวยาวๆมาหยุดอยู่ตรงข้างเตียงของนางจี้อินเหอเงยหน้าขึ้นมองกระสายตาตื่นตะลึงชั่วขณะต่อมาฉางอี้มือจับปลายคางนางไว้และบังคับให้นางเงยหน้าขึ้นชั่วขณะจิ้นเหอกับหลวงจีนคงหมิงยังมึนงงไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไรนั่นเองริมฝีปากฉางอี้กดมาบนริมฝีปากของนางอีกอีกแล้วอีกแล้วจี้อินเหอเบิกตากว้างจนลูกตาแทบถลนออกมาถุงเข็มในมือหลวงจีนคงหมิงร่วงบนพื้นโดยที่เขาไม่รู้ตัวสักนิดพอตั้งสติได้จี้เหอก็รีบยกมือขึ้นผลักฉางอี้ให้ถอยออกไปแต่ยามนี้นางมีเรี่ยวแรงน้อยกว่าไก่ตัวหนึ่งเสียอีกฉางอี้ใช้มือเพียงข้างเดียวกดข้อมือของนางเอาไว้ก็สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของนางได้โดยสิ้นเชิงในตอนนั้นเองบริเวณทรวงอกฉางอี้ก็บังเกิดแสงสีน้ำเงินสว่างจ้าหลวงจีนคงหมิงซึ่งเพิ่งตั้งสติได้เหมือนจะทายได้ว่าเขากำลังทำอะไรดังนั้นจึงตวาดเสียงดังว่าเจ้าเป็นบ้าไปแล้วเหรอเขารีบก้าวไปข้างหน้าพลางตั้งท่าเอื้อมมือไปดึงฉางอี้ให้ถอยออกมาแต่ยังไม่ทันได้เข้าใกล้ก็ถูกพลังมหาศาลผลักกระเด็นไปกระแทกกับผนังดังโครมริมฝีปากฉางอี้ยังคงอ่อนโยนเหมือนเคยแสงสีน้ำเงินเคลื่อนจากทรวงอกมาที่ลำคอของเขา จากนั้นก็เคลื่อนเข้าสู่ปากของจี้อินเหอโดยไม่เปิดโอกาสให้นางตั้งตัวชั่วขณะต่อมามุกสีน้ำเงินเม็ดนั้นก็หายไปในร่างของนางริมฝีปากของเขายังคงแนบอยู่กับริมฝีปากของนางอีกครู่หนึ่งก่อนยอมปล่อยมือจากร่างของนางคงมิงตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาได้ก็ร้องตะโกนด้วยความโมโหเจ้าปีศาจเงือกบัดซบเจ้าเสียสติไปแล้วหรือไงสงครามกับศิษย์ของจวนราชกูยังไม่สิ้นสุดแต่จะกลับมอบมุกเงือกตัวเองให้นางต่อชีวิตหรือมุกเงือกหรือ พลังวิญญาณของผู้บัญชาการปีศาจเกิดจากชีพจรคู่ส่วนพลังปีศาจของปีศาจมีที่มาจากเนยตันในร่างของพวกเขาเนยตันของปีศาจที่เรียกว่ามุกเงือก ฉางอี้มอบมุกเงือกตัวเองให้จี้อินเหอเท่ากับมอบพลังปีศาจทั้งหมดตัวเองให้จี้อินเหอต่อชีวิตนับแต่นี้ไปเขาจะกลายเป็นปีศาจที่ไม่มีพลังใดๆทั้งสิ้นเขา เจ้าบ้าไปแล้วจริงๆจี้อินเหอยกมือขึ้นลูบริมฝีปากพลางมองฉางอี้ข้าไม่เอาเจ้าเอากลับไปสามือของฉางอี้ยังคงจับปลายคางของนางเอาไว้ดวงตาสีน้ำเงินดูราวกับวังน้ำวนในท้องทะเลซึ่งกำลังจะกลืนกินร่างของนาง ข้าให้เจ้าก็ต้องรับเจ้าไม่มีทางปฏิเสธเขาพูด